สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ของวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับลาว วี ไอ พี ก็คือเลขจากประเทศลาวนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันทุกๆคืนนะเพราะว่ามันเป็นออกตอนกลางคืนสามทุ่มครึ่งนะครับของทุกคืนทุกคืนนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลงเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกๆทุกๆเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับติดตามกดถูกใจหรือไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่าจดไปนะครับตามนี้นะหนึ่งกับสองนะครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง สองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสอง สองแปดแปดสอง นะครับสองแปดแปดสอง อืม อ่าเก็บไปนะครับตามนี้นะครับสามทุ่มครึ่งนะครับสามทุ่มครึ่งขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆนะครับอ่ะมาพบกันตามปกติแล้วนะคะนี้เนาะพบกันตามปกติแล้วนะครับหลังจากสงกรานต์ชุ่มฉ่ำใจนะครับกลับมานะครับครับก็ขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสวัสดีครับ